เอาละครับที่คุณเห็นชมเอ่อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นโปรแกรมการคำนวณธาตุของแต่ละคนนะฮะ
เป็นชาร์ตในการดูธาตุดินน้ำลมไฟ
ใช่ ใช่ครับผมอ่ะอยากจะรู้ว่าธาตุตัวเองนั้นคือธาตุอะไรนะฮะรีบโทรเข้ามาเลยนะ
อืม
02 สี่ศูนย์สาม สามสี่ห้าหก นะฮะบอกวันเดือนปีเกิดเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้มีโอ้สายจ่อกันมาสิบกว่าสายแล้วฮะอ่ะคุณสุภาพันธ์สวัสดีครับ
มีโทรมาอีกแล้ว ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโทรจากที่ไหนนะจำไม่ได้แล้วอะ
นครสวรรค์ค่ะตอนนี้
เออนครสวรรค์แหมเราก็หมด
ค่ะมาอยู่นี่แล้วค่ะ
จำไปนครปฐม
เออจำมานครปฐมว่าคุณสุภาพันธ์สบายดีนะ
อย่าน้อยใจคุณคุณเอ๋แฟนเยอะอย่าน้อยใจ
สบายดีนะครับ สบายดีป่ะ
คุณสุภาพานสบายดีไหมคะ
สบายดีแล้วค่ะตอนนี้
อ้าว
สบาย
นะคะ
วันเดือนปีเกิดมาเลย
เออ
ค่ะจะดูขอดูให้หลานหน่อยนะคะ
อ่ะหลานหลาน
สิบห้าเมษาสองห้าสองเก้าค่ะ
ขอดูหลานนะอ่ะหลานหลาน
เมษายนใช่ไหมครับ
วัน
ค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ
วันที่
วันที่วันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
เกิดวันที่สิบห้าเมษายนค่ะ
สิบห้าเนาะ
สิบห้าเมษายนสองห้าสองเก้า
ค่ะตอนเช้านะคะ
สิบห้าเมษายนสองห้าสองเก้า
สองห้าสองเก้าค่ะ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับนะฮะคนที่เกิดเดือนเมษาเนี่ยปฏิสนธิจะอยู่ราวประมาณเดือนมิถุนาต่อกรกฎานะครับซึ่ง
อ่า นับย้อนไปในครรภ์
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิถุนานี่ยังร้อนอยู่นะครับแล้วก็
อืม
ค่ะค่ะ
เริ่มมีลมฝนมาแล้วเพราะฉะนั้นจะเป็นธาตุไฟบวกลม
ไฟบวกลม
นะไอ้ไฟบวกลมเนี่ยมันสนุกมากเลยนะเพราะว่าไฟ
มันมัน
คล้ายๆคล้ายๆเรา
ไฟนี่ก็ร้อนแรงแล้วนะเจอลมเข้าไปอีกนี่มันยิ่งร้อน
ค่ะ
พัดโบกใช่
กระพือ
เขาจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะ
ไหม
อารมณ์ค่อนข้างจะฉุนเฉียวนิดนึงนะ
อ่
ฉุนเฉียว
นะค
า
เจ้า
ใช่
รับ
คือคือชอบขี้หงุดหงิด
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ปะ
อย่างนั้นป่ะ
อ่านะครับไฟแรงอ่ะนะครับแล้วก็จะจะบางทีเนี่ยพวกนี้ลมพิษเยอะนะครับมีโอกาส
ค่ะ ห้าวเกิน
นะฮะใช่
อะไรนะฮะ
คือเขาเป็นคนที่กล้าแหละกล้าตัดสินใจอะไรไวไง
กล้ากล้าเลยแหละนะไฟแรงเลยนะนะครับ
คือไฟแรงสาวไฟแรง
แล้ว นะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบได้ง่ายติดเชื้อได้ง่ายบางทีเป็นหวัดทีคออักเสบโอ้นะก็มีได้นะครับ
คือเป็นคนเป็นคนป่วยง่ายอย่างนั้นไหมฮะ
อืม นะครับ
ค่ะ
นะร้อนในได้ง่ายปากคอแห้งได้ง่ายยิ่งเดือน
ใช่
เป็นลมพิษด้วยไหมคะเป็นผื่นคันง่าย
เกิดเนี่ย นะฮะ ลมพิษเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าลมพิษอาจจะไม่เด่นมันน่าจะเป็นเรื่องของ
อ๋อไม่ค่อยแสดงเท่าไหร่
เพราะไม่เพราะไม่มีธาตุน้ำผสมถ้าไม่มีธาตุน้ำผสมมันจะเกิดการบวมตามมาแต่ว่าเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
ธาตุธาตุลมกับธาตุอันหนึงก็คือว่าเอ่อมันเป็นธาตุไฟเนี่ยบางทีระบบย่อยก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
อยู่ในช่องท้องใช่ไหมคะธาตุไฟ
นะฮะใช่บางทีแบบกินอะไรสักหน่อยนึงมันก็จะมีลำลำไส้อาจจะ
อืม
คือคือตอน
อักเสบได้ได้ไง
ท้องผูก
อาหารเช้าไม่ค่อยได้ทานเลยค่ะ
ครับนะฮะและอีกอันหนึ่งที่จะติดตามมาได้ก็คือเรื่องของน้ำย่อยมันเยอะอาจจะต้องระวังเรื่องอาการปวดกระเพาะอะไรต่างๆ
อืม หลานสาวทำทำอาชีพอะไรครับ
คุณหมอค่ะ
เป็นหมอ
อ๋อครับ
อ๋อเป็นเป็นคุณหมอด้วย
ธรรมดาหมอก็อย่างนี้แหละนะ
ค่ะ
เอาเอาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เอ่ออาจารย์หมอเนี่ยบอกวิธีการดูแลดีกว่านะว่าควรจะทำยังไง
นะครับ
ค่ะค่ะ
บ้างคนธาตุไฟกับธาตุน้ำเออธาตุไฟกับลม
ครับผม ครับผม
เออเป็นเป็น
ควรจะทำยังไง
อืม
เป็นหมอด้านไหนต้องถามก่อนคะ
ดีดูแลยังไง อ่าเป็นหมอด้านไหนฮะ
อืม
อ๋อเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
อ๋อ
อ่ะโอ
อ๋อ
ครับผม
เค
พี่จะพี่จะไปรักษาเหรอครับ
ข้าวเช้าก็ไม่ทานฮะ
เออมันชีวิตมันเร่งรัด
ไม่
มันเป็นชีวิตเร่งรีบ
อืม
พี่
อะเนาะ
อืม
สงสัยว่าท่านเป็นหมออะไรท่านถึงไม่ดูแลตัวเองเร่งรีบไง
อืม ผมอยากจะบอกว่าจริงๆอาชีพหมอนี่น่าน่า
อืม
น่า
นะ
สงสารเพราะว่า
สงสารไง
โอ้โห
ทุ่มทุ่มทั้งชีวิตอะนะก็เข้าใจนะฮะ
อืม <laughs> ใช่
เห็นเห็น
ค่ะ
ว่าแบบอะไรก็คนไข้ต้อง
เห็นใจไหม
เห็นใจ
มาก่อนนะแต่ว่าอันนึงที่ต้องบอกเขานิดนึงก็คือว่า
ครับ
ในตอนที่วัยยัง อายุไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะก็ยังพอไหวเพราะไฟมันยังแรง
อ่า
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มอายุเยอะขึ้นเกินสามสิบสองเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของไอ้เรื่องธาตุไฟยิ่งมีปัญหาเข้าไปอีกบางทีเนี่ย
ครับ อืม
ต้องระวังนะฮะว่าบางทีอาจจะมีอาการเรื่องโรคลมได้ง่าย
อย่างนี้เนี่ยต้องระวังเรื่องเรื่องของอาหารการกินอะไรยังไงบ้างฮะ
อืมบางทีกรดไหลย้อนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะ
ครับ
นะแสบๆกระเพาะหรือว่าเรื่อง
ค่ะ
เพราะไฟไงมันร้อนในอก
ของ
เขามี
ค่ะ
อืม
น้ำย่อยเยอะ
เป็น
นะครับเพราะเพราะลมอยู่ในกระเพาะเนี่ยบวกกับกรดในกระเพาะที่เยอะมันดันขึ้นมาก็จะจะเป็นกรดไหลย้อนได้ง่าย
อย่างนี้ควรควรจะทานอาหารตอนเช้าเนอะสำคัญ
ต้องทานอาหารเช้าสำคัญ
อย่างน้อยๆเนี่ยต้องทานอาหารประเภทยังไงฮะอ่อนเค็มหวาน
เอ่อจริงๆแล้วก็คือว่าไม่รสไม่จัดนะครับนะฮะหรือถ้าจะให้ลงไปอีกลึกๆก็คือรสขม
รสขม
เย็นแล้วก็จืดนะพวกต้มฟักเนี่ยอย่างน้อยอะ
อืม
ค่ะ
ตอนเช้าเราเราตุ๋นไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนใช่ไหม
ครับ กลางคืน
คืน
แล้วมากินเนี่ยมันก็จะช่วยให้
เวฟหน่อย ครับ
ต่างๆดีขึ้นได้
ปรับ
แล้วควรหลีกเลี่ยงอะไรบ้างฮะ
นะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับหวานจัดนะมันจัดของปิ้งย่างทอดนะครับนะฮะแล้วก็กินผักใบให้มาก
อืม
ของอร่อยทั้งนั้น
ขึ้น นะครับ
อืมอืม
ต้องงด
อืมนะครับหรือถ้าจะ
อืม แล้วถ้าเกิดในเรื่องของของอารมณ์นี่แก้ได้ไหมฮะอารมณ์ฉุนเฉียวหรือว่ามันมันอันนี้มันคือ
มันเป็นธาตุเพราะว่า
มันมันแก้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ถ้าจะเป็นศัพท์การแพทย์เนี่ยคือ metabolic ของเขานะเมตาบอลิซึมเขาจะสูงทำให้เขา
อืม
รู้สึกว่ามันร้อนรุ่มอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะ
อย่างนี้เขาก็
อืม
เอ่อไม่ไม่ผอมอ่า
เขาจะไม่ค่อยอ้วน จะจะจริงๆแล้วสีผิวบอกได้เลยนะบางทีจะออกจะไม่ได้ขาวกระจ่างแต่เอาเป็นแบบสีทองแดงทองแดงสีผิว
อ๋อ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะคุณสุภาพันธ์
สองสีหรือเปล่าครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
เออจะจะไม่ได้ออกค่ะทีเดียว
ค่ะ
คุณหมอไม่ค่อยไม่ค่อยอ้วนนะ
อ่านะครับและและจะตัวเล็กๆคือคือจะตัวย่อมย่อมเพราะว่าเขากินเข้าไปเท่าไหร่ก็จะ
ค่ะ
burn หมดอืม
ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะท้วมๆนิดๆหนึ่งค่ะ
กำลังจะอะไรนะคะ
เขากำลังจะท้วมค่ะกำลัง
อ๋อ
กำลังจะ
จะอ้วน
กำลังจะ
ท้วม
ขึ้น
อ่าอ่าโดยอายุก็อาจจะเป็นไปได้เพราะอืม
ท้วม ก็แสดงว่าแบบตอนเช้าไม่ได้ทานแต่ไปหนักมื้อเย็นไง
อืม คือแต่ว่าท้วมของเขาเนี่ยจะสังเกตว่าเออมันไม่ได้ท้วมที่ที่ตำแหน่งทั่วๆไปนะคือแขนขาจะไม่ใหญ่นะ
อืมอืมอืม
เขาจะไป
แต่มันจะไปที่ท้อง
ใช่
ท้อง
อ่า
ใช่
มันจะแบบ
จะจะออกหน้าท้อง
แบบตุยๆหน่อย
นะก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นคนธาตุธาตุไฟกับ
ด้วยด้วยธาตุ
อือฮึ
ธาตุลมนะฮะก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารรสหวาน
ครับ ครับ
จัดไขมันปิ้งย่างนะฮะ
หวานปิ้งย่างทอดนะครับนะฮะ
ก็คือในเรื่องของสุขภาพนะฮะแต่ส่วนในเรื่องของอารมณ์วันนี้ก็แก้ไม่ค่อยได้ถ้าแก้ยาก
อืมฮะ เอาจริงๆได้นะก็คือ
เข้าวัดดีกว่าตั้งสมาธิเยอะ
มีงานวิจัยนะว่าถ้าเกิดว่าเรากินอาหารประเภทผักมากขึ้นนะฮะ
ๆอืม
ค่ะ
เนื้อสัตว์น้อยลงเนี่ยจะพบว่าไอ้ธาตุไฟมันจะลดลงไง
ค่ะ
อ๋อ
อารมณ์มันจะเย็นขึ้น
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อารมณ์
นะอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
จะเย็น
อืมนะครับ
เออดีดีอ่ะ
แต่ถ้าจะให้ละเอียดนะคนธาตุไฟวิเคราะห์ยากเพราะว่ามันจะมีปัจจัยอื่นแทรกเยอะ
ดี
การวิเคราะห์แบบ body analysis เต็มรูปแบบเนี่ยมันก็จะเห็นละแห้งหรือเปล่าขาดน้ำไหมถ้าขาดน้ำมันจะต้องมาบำรุงธาตุน้ำเพิ่มเติมก็ว่ากันไปนะครับ
อืม อืม อ่า โอเค
ค่ะ
นะ
ก็ต้องเชิญคุณหมอมา
แต่ลูกขอ ขอขอดูอีกคนหนึ่งได้ไหมคะ
โอ้โหเดี๋ยว
ด้วยคนหนึ่ง
เดี๋ยวขอไว้หลังรายการได้ไหมเอ่ยตอนนี้มีสายจ่ออีกสิบกว่าสาย
ค่ะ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 โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับมาใหม่แล้วกันนะคะ
นะ
ขอขอสายนี้ก่อนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับยินดี
มากค่ะโอ้โห
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สายลอยอีกเพียบเลยนะฮะอ่ะ
อ่า
สายที่สี่นะฮะของคุณนิชาพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สสวัสดีค่ะจากจากจังหวัดไหนครับ
สวัสดีครับ
นครปฐมค่ะ
อ่านี่นครปฐมนี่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 นครปฐมแล้วนะฮะ
อืม ฮะ
ค่ะ
อ่าถามคุณหมอได้เลยครับ
ค่ะ อยากทราบว่าธาตุอะไรอะค่ะ
ครับผม
ธาตุอะไรเกิดเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร
วันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยค่ะ
เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อย
อ่า ครับผมอ้าวคล้ายๆกันเลยนะคนเมื่อกี้เนาะใช่ไหมเมื่อกี้ก็สิบ สิบห้าเมษายน
เมื่อกี้สิบห้า
สิบห้าเมษาแต่อันนั้นสองห้าสอง
นะครับ แต่มันก็มีรายละเอียดที่ต่างกันบ้างเดี๋ยวหมอจะชี้
เพราะเกิดคนละปี
ต่างปีกันเยอะ
เพราะคือคือคือเหมือนกับว่าคืออยู่
หน้าร้อนแต่ละปีไม่เหมือนกันนะ
อยู่มานานแล้วอืมอืมอืม
นะครับนะฮะ เอ่อของเขาเนี่ยเอ่อ
เอ๊ะผม
เห็นเห็นสัดส่วนของของธาตุไฟกับธาตุลมเด่นนะครับนะฮะแต่แต่ว่าเอ่อไฟไฟเนี่ยมันจะเป็นอันหนึ่งก็คือธาตุไฟที่อยู่ในตับ
อืมไฟกับลมเด่น
บางทีตับเนี่ยถ้ามีธาตุไฟเยอะๆความดันมันก็ต้องระวังนะครับ
ระวัง
ค่ะ
นะปวดหัวก็ต้องระวังนะครับ
เป็นเป็นความดันหรือเปล่าฮะช่วงนี้
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นความดันไม่เป็นไรคุณหมอว่าให้ต้องระวังไว้
อ่าโดยอายุเยอะไม่นะครับ นะอันที่อันที่สองธาตุไฟในตับรวมถึงการอักเสบด้วยดังนั้นอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นการอักเสบของตับเช่นนะไขมันในพอกตับนะไวรัสตับอักเสบหรือแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยบางคนกินตั้งเยอะไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ตับของคุณอาจจะไวนะการอักเสบของตับอาจจะมีได้ก็ต้องระวังนะ
ครับ อืม
อ
ครับนะฮะ
อืมื
ม
แต่ก็พูดเป็นคนธาตุไฟนั่นเอง
เป็นคน
ค่ะ
นะ
ธาตุไฟ
อือฮึ
มีอะไรมาส่งเสริมเติมแต่งได้ไหมฮะ
เอออีกอันนึงก็คือเรื่องอายุจะต้องดูว่าธาตุไฟมันมักจะมากับลม
มากับลม
นะเพราะว่าอะไรถ้าเกิดอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะครับเอ่อเรื่องของไอ้ไฟที่มันเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ลมข้างในมันปั่นป่วน
ก็
ค่ะ
นะครับ
คือหมายถึงว่าเป็นคนที่อาจจะมีอาการเขาเรียกว่า
ท้องอืด
นะฮะ
ท้องอืดท้อง
ท้องเฟ้ออย่างเงี้ย
ท้องอืดก็ได้ปวดหัวก็ได้นะฮะหรือมึนงงตื้อๆเหมือนกับ
เฟ้อแน่น หมุน
หัวมันไม่ค่อยเคลียร์อย่างเงี้ยก็มีได้นะฮะ
อืมเป็นอย่างนั้นแล้วนี่ควรทานอาหารอะไรหรือว่าควรทานอะไรให้มันแบบสมองโปร่ง
อ่า ครับก็เช่น
ไฟเฟยดีๆคุมไฟ
เช่นกันก็คือคุมไฟให้ได้นะอย่านะก็อย่ากินหวานจัดมันจัดนะอย่าปิ้งย่างทอดใช่ไหม
ทานของ ทานของเย็น
เออ
ครับ
ๆฟักมะระ
ครับนะฮะ
เป็นสมุนไพรไทยๆน่าจะดีนะคุณ
นะคะ สมุนไพร
อืม
หมอดีไหมตะไคร้น้ำตะไคร้
น้ำตะไคร้ก็ได้นะฮะแต่ถ้าถ้าเทคนิคที่หมอใช้ที่คลินิกเนี่ยมีเทคนิคหนึ่งนะสำหรับคนธาตุไฟในตับเยอะๆก็คือ
นะ ค่ะ
ครับ
ประคบสมุนไพรที่ตับ
ประคบสมุนไพรที่ตับ
อุ้ยไหนตรงไหนนะคะหมอคะ
เอาจากข้างนอกอะ
ตรงบริเวณไหนนะ
ตรงบริเวณชายโครงขวานะครับ
ชายโครงขวา
อ๋อ
นะฮะเรื่องของบางคนเนี่ยถ้าธาตุไฟในตับเนี่ยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือบางทีอาจนอนไม่ดี
อื
คือนอน
ม
นอนไม่เต็มอิ่ม
สักตีสองตีสามอาจจะรู้สึกหลับๆตื่นๆอะไรเงี้ย
ตื่น
แล้วคุณคุณนิชพันธ์เป็นเหมือนที่คุณหมอบอกหรือเปล่าฮะ
นะครับ
อ่าไม่ไม่ค่อยเป็นนะคะเพราะว่าดูแลสุขภาพ
อืม
อ๋อเป็นคนดูแลสุขภาพก็ดีดีดี
ครับอ่างั้นก็ก็ก็แสดงว่า balance อยู่นะฮะ
นอนหลับหลับสนิทถึงเช้า
เออ
อืม
เลยใช่ไหมคะ
หลับดีค่ะ
ดี
สบาย
ครับ
ดี
ดีถ้า
นะ
มากดีมาก
งั้นก็เนี่ยอาหารที่คุณหมอแนะนำนะเป็นสมุนไพรไทยๆนี่แหละดีดีที่สุดนะฮะหรือไม่ก็ลองประคบ
อืม อืม ครับผมนะฮะ นะฮะ
ถ้าเป็นเป็นเอ่อธาตุไฟที่ตับก็ประคบด้วยสมุนไพรที่ตับบริเวณตรงซี่โครง
ครับผม
ชาย
ฝั่ง
ใช่ใช่นะฮะแต่
โครงขวา
เอ่อซี่โครง
ค่ะ
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ต้องมา
ขวา
step ที่สองละก็จะต้องมาทำ body analysis แล้ว
ตรวจ body
อื
อ้าวดินน้ำลม
analysis ต้องตรวจ
ม
ไฟที่เหลือเป็นยังไง
ตรวจละเอียดกว่านี้ค่ะ
นะครับ
นะคะ
อ่าถ้าเกิดไม่เป็นไรถ้าเกิดอยากจะตรวจหรือว่าอยากจะดูลึกซึ้งกว่านี้ก็เดี๋ยวไปหาคุณหมอได้นะฮะที่ที่คลินิกของคุณหมอเลยนะฮะเดี๋ยวให้เบอร์ท้ายรายการของ
อืม อืม ครับผม
โอ
ครับ
ทิ้งไว้
เคค่ะ
นะอ่ะขอบคุณมากนะครับคุณเนชพันธ์
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ว่าอาทิตย์
ะ
ผม
หน้าจะไปเที่ยวนครปฐมอยู่พอดีเลยจะไปตลาดดอนหวาย
อ๋อเห
อืม
อ่าขอบคุณมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันถ้าเกิดมีโอกาสนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาต่อกันนะครับ
รอ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก อยากรู้ว่าคุณธาตุอะไรโทรมาครับ